สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้
เขาไม่ฟังหรอก
หน่วย แหล่งน้ำน่ารู้
หน่วยแหล่งน้ำ
เราไปดูกันนะคะว่าแหล่งน้ำน่ารู้มีแหล่งน้ำอะไรกันบ้าง เราสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง แหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สอง แหล่งน้ำที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น แหล่งน้ำตามธรรมชาติ เช่น แม่น้ำ ทะเล น้ำตก แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น อ่างเก็บน้ำ คลอง เขื่อน
อะไรที่เกิดเองตามธรรมชาติอะแหล่งน้ำมีน้ำตก ทะเลใช่ไหม
คุณครูจะพาเด็กๆไปดูแหล่งน้ำตามธรรมชาติกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง
ที่มันเกิดเองตามธรรมชาติอะค่ะ
แหล่งน้ำตามธรรมชาติได้แก่แม่น้ำ
อะไรอะแม่น้ำเนี่ยมันเกิดเอง เราไม่ได้ทำขึ้น
หมาเป็นกะกิคนนี้
โอ้อยู่บนนู้น
ทะเล
นี่ ทะเลก็มันเกิดขึ้นเองนะคะ
น้ำตก
น้ำตกมันก็เกิดขึ้นเอง ไปทุกเงินก็ไอ้แม่ดอกแม่ยิบได้ที่ไงดิ
ต่อไปเรามาดูแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
นี้
คลอง
หก
คลอง อันนี้มนุษย์สร้างขึ้น
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
เขื่อน
เขื่อน
ต่อไปเรามาเรียนรู้ประโยชน์ของแหล่งน้ำกันค่ะ ว่ามีประโยชน์อะไรกันบ้าง ประโยชน์ของแหล่งน้ำ หนึ่ง ใช้ในการอุปโภคบริโภค นั่นก็คืออาบน้ำ ทำอาหาร เราใช้น้ำในการทำอาหาร เช่น การต้ม ต้มจืดที่เด็กๆเคยทาน หรือในการผัด เช่น ผัดผัก น้ำเอามาดื่มกินเพื่อให้ร่างกายมีความสดชื่น และน้ำยังใช้ในการล้างหน้าแปรงฟันเพื่อให้ร่างกายของเราสะอาด ประโยชน์ของแหล่งน้ำ ข้อที่สอง ใช้ในด้านการเกษตร เช่น การเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์
พี่ไอ้ก็โกเลี้ยงจัด
สาม เป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ
อืม ได้ได้ลูก
สี่ ใช้ในการคมนาคมขนส่ง ห้า การพักผ่อนและนันทนาการ เช่น การไปเที่ยวทะเล น้ำตก หรือว่าเขื่อน เด็กๆ น่าจะเคยไปเที่ยวกันมาบ้างแล้ว และนี่ก็คือประโยชน์ของแหล่งน้ำค่ะ จบไปแล้วนะคะกับคลิปการสอนเรื่องแหล่งน้ำและประโยชน์ของน้ำ สุดท้ายนี้เด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ
น้ำมีประโยชน์อะไรอ่ะ
ถ้าจะออกนอกบ้านอย่าลืมใส่แมสกันด้วยค่ะ
น้ำมีประโยชน์ยังอะไรบ้าง ไว้ทำอะไรบ้างอ่ะน้ำอ่ะ
อาบน้ำอาบน้ำ
Okay, class, who would like to do problem three on the
แล้วข้าเวงบ้าน
อ๋อแล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วค่ะกินน้ำเยอะๆ
อ๋อประโยชน์ของน้ำ